เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อนี้เริ่มคลิปแล้วเหรอ
เอาผมลืมทิ้งแต่ไม่เป็นไรได้อยู่
อ่าโอเคโอเคห้าเนาะ
ห้า โอเคครับเล่นก่อนจ้าต้องเล่นก่อนอยู่แล้ว
โอเค เชียบผมก้าวข้าม
ทำไมคุณกำลังภูมิใจ
ผมกำลังก้าวข้าม <laughs> งูยังซิลิเนผมเหลือสองใบไม่ได้
เอาสักสามใบ
เชี่ย look look what they done to my boy เชี่ย
What have you done?
What have you done คือระทม ต้องไปหาอะไรใส่เพิ่มแล้วมัน พี่หนุ่มก็ใส่คู่
อย่าให้มี <laughs> ใส่อย่าให้มีเพิ่ม
อยากให้มี อ่าโอเค
โอเคผมเล่นก่อนครับเข้า turn ครับผมจั่วสองใบ
ได้เลยครับ โอเค
ว้าว
ว้าวอะไรเกิดอะไรขึ้นถึงว้าวขนาดนี้
อ่าผมขอจ่ายคอร์สด้วยโอลุนแล้วก็อีไซเคิลครับรวมกันได้ห้า
ครับ อืม
gem ทั้งหมดลงซิกรุน
โอเครีบเชียววัยรุ่น
โอเคของดีซิกรุนครับกดเทคครับผมซิกรุนบอกว่าโทนี่สุบสามใบจ้า
ได้เลยบอส โอ้โห
ทำการหยิบเออไม่ใช่เพิ่มพลังหนึ่งถาวรครับผม
โอเคได้เลยอ่ะนี่
อ่าโอเคครับจากนั้นตัวของสกาวครับตัวโทนี่สุบจ้า อ่าชุบวาคิรี่ตัวอื่นที่คอร์ไม่เกินสี่ตรงตัวลงบนสนามเลยอีกตัวหนึ่งแปลกไม่มีมันซ้ำชื่ออ่าโอเคครับ
โอเค เก่งกันจังเลยนะ
อ่ะแปะประตูบ้านประตูเมืองเลยอ่า
โอ้โห เชียร์เขามีทุกอย่างเลยอะ
ก็เทคครับผม ตอนนี้สูบสองครับผมหยิบวาคิรี่หนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ
โอเคแล้วก็น้องหนูนีโม่
อ่าน้องนีโม่ครับกับเด็กเลยอ่า
นีโม่
เรียบง่ายเป็นการเล่นที่เรียบง่ายเล่นไปเติมคอร์สไป
เชียร์ ตัวหกกับตัวสามลงมาตั้งแต่ turn แรกสองตัวพร้อมกับ
อ่าใช่เลยพันเทเลยหกกับสามพันเลยครับ
โอเคครับ turn จัวจัวใบเดียว
โอ้มือยังสี่ใบด้วยถือว่าดีนะหกกับสาม
ถือว่าดีผมว่าดีมากเลยดีเกินไปเปล่า
เฮ้ยมีอะไร
นี่ ความเจริญดีกว่า
เจริญได้จ้า
อ่าเรามา even the playing field ซะหน่อย
ถ้าเจริญแล้วมันก็เลยยุคไดโนเสาร์ไปแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ไดโนเสาร์มันยังเจริญอยู่
ขอเก็บไว้ก่อน
มันได้เวลาของ Boss Battle แล้วคุณ
ใช่เหรอคุณได้เหรอ
บอสทุเรียน
อ๋อ
และงอซอรัส
เฮ้ยเอาเรื่อง
มาเลย
เฮ้ยคุณได้สองคลิปต่อกันนะ
สยามบอล ทำสำเร็จแล้วสองครั้ง
เฮ้ยคุณได้สองคลิปต่อกันเลยเหรอวะ
อ่ะ แล้วก็เอฟเฟกต์ทุเรียนครับเปิด top ลองวางเลย
อ๋อ ประตูฮาร่าผม
อ่ะ สยามโมไทรัสโจมตีครับเอฟเฟกต์หนึ่งสองสาม
เฮ้ยรอบนี้ดูไม่ดีเท่าตะกี้นะ
ตัวสองตัวโอเค
ก็ยังดี
ก็ยังดีอ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ของอีสาน
โอเคครับ
โนโซอิกครับ ตัวเจอจาก
ไม่มีปัญหา
ไดโนเสาร์
โอเคนี่ตีใครนะ
แปะบ้านอ่ะตีโอ
ได้ครับโอเค
เค
ใต้
แล้วก็ตอนนี้พลังหมดสองอ่ะ ผมว่าตีสักหน่อยแล้วกันพลังเท่าครับ
โอ้ใช่
ผ่านเธอแล้ว
โอ้ไม่ตีบ้านด้วย ก็เล่นจั่วใบเดียวจ้า จั่วใบเดียวเสร็จอืม
ตีบ้านเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาเคลียร์เพื่อนผมไม่เอา
นั่นสิทำยังไงดีนะแต่ผมใช้อะบีม
ว้าวบีม
บีมครับผม
โอ้ยกูลงแค่ turn เดียวลงมาลงไอ้จิ๊บมาสองตัวแล้วกูตายห่ากันแล้ว
ผ่านเลย
โอเค turn จั่วครับ
โอเค มันคลอดออกมาน้อยหน่อยได้เหลือจิ๊บตัวหนึ่งก็ยังดี
เฮ้ยโอเคอ่ะทิ้งบอสทูเรียน
จ้า
ทีเรทอนีซอรัสครับเอฟเฟกต์บอสทูเรียน
อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
อืม
เฮ้ยชายว่ะ
เฮ้ย ต้องไว้ top เพราะมันเป็นบอสทูเรียนเนาะ
โอ้นะ น่ากลัวน่ากลัวใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ
ครับผมโอ้โอ้เปลี่ยนเปลี่ยน
อีสานโนโซอีกครับทิ้งจะเปิด top
อ่ะได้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 
ห้าใบสามารถเอาไดโนเสาร์หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับหรือถ้าเกิดตัวนั้นสามต่ำกว่าสามารถเอามันลงมาบนสนามได้อ่ะเอานี้ขึ้นมือ
ครับผม ครับผม อ่าภูเวียง
ผู้เวียง
เฮ้ยเขามีตัว
ผู้ล่วงลับ
มีตัวให้เคลียร์ได้หนึ่งหนึ่งคน หนึ่งคนเองถ้าที่ใจเป็นสองอู้
เอ้ยยังไม่รีบยังไม่รีบเอ้ย battle
กลางไว้ก่อนเหรอ
battle ดีกว่า battle ดีกว่า
โอเค
เอานี่เลยสุทิรานีทอริซอรัสครับโจมตี
โป๊ะไม่นะ
ไอ้เหี้ยบีมอีกไป
อูดครับผม
เขายังไม่มีนั่นใช่ไหมอ๋อไม่ไม่ไม่ deck นี้เขาไม่ได้ใส่นั่นโอเคโอเค
อ่า
ผ่าน turn ผ่าน turn
อ่าแค่นี้นะเจอเข้า turn ครับผม
ครับ
ไม่นะอูดครับผม
หยิบ normal magic หนึ่งใบขึ้นมือ
เอออันนี้ถือว่าเป็น normal ไหม
ไม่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 
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ normal
บ้านมันไม่ธรรมดามันไม่ใช่
เอ
normal magic
อ เอาจริงๆนะผมว่า
เอ้ยจะทำอะไรนะ
ผมเอาหน้าต่างขึ้นแล้วกัน
หน้าตาอ๋อชิ <laughs> มันจะได้ สุดทีละทอดีไม่นะ
เอออ่ะโอเคเอาอย่างแรกเลยอ่ะร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เอาตัวนี้ขึ้นไปครับเกมมันศูนย์
โอเค โอ้
อ่า
ทำไมล่ะ
เฮ้ยแต่ผมโอเคแล้วผมมีเฟย่าครับผม
โอเค
แล้วก็ผมขายตัวของหน้าต่างอีกทีหนึ่ง
ห้าคอสโอเค
อ่า
ได้ครับ
ลงของซิกรุนอีกตัวหนึ่งครับผม
ได้เลย
ก็เทคซิกรุนธรณีสูบสามใบ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามอ่ะก็ยังดีนะเพิ่มหนึ่งถาวรครับผม
อืมดีโม ได้ครับ
ตัวของนีโม่กับสับเด็กครับผม ตัวของโอลุนเด้งกลับขึ้นมือครับ
ได้เลย ได้เลย
อ่าโอเค
เด็กมันก็ resource เยอะเหมือนกันนะมันก็แบบ
ค่อยๆค่อยๆบั่นไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าหากว่าเราบั่นเขาไม่ชนะ เด็กก็เอาก่อนแค่นี้ <laughs> เด็กก็หมดก่อนแค่นี้
โอเคครับ
โอเค อ่ะเกินพอละนะครับซีกุลโจมตี
อื
งับ
มไม่งานตาย
โอเคโอเค
<laughs> จิ๊บระเบิด <laughs> โอเคเธอตัว
นึกว่างับตกใจหมด
ไม่ไม่ไม่ใครมันจะมีงับได้ตลอดเวลากันไม่มีหรอก
เอ้ยโกหกนะ
บ้าเปล่า ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว
อ้าวผมตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้ยยายายา
เธอหน้าผมจะใหญ่เท่ากับบอสคุณนั่นแหละแค่ว่าผมไม่ได้
เอ้ย
summon ออกมาเยอะๆแค่นี้
โอเคผมว่าเราต้องตัดไฟตัดลมซะหน่อยนะ
เฮ้ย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 
อ่ะขั้นแรกผมขอใช้อีสานสวยครับ
ครับผมครับผม
ท็อปห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าครับอ่ะผมเอา
ไดโนเสาร์หน่วง
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นคนอีสานเฉยๆเขาไม่ใช่ไดโนเสาร์
เอาเหรอ
อ่ะ ผมเอา อีสานโนซอรัสขึ้นมือครับที่สับเข้า
ครับผม
deck
โอเค
เอาละไหนดูสิว่าเรามา
มันเอาขึ้นมือได้ด้วย
มันเอาขึ้นมือครับ มันจะเอาหนึ่งใบขึ้นมือแต่ถ้าเกิดตัวนั้นสาม
สามารถโอเคสามารถอัญเชิญก็ได้หรือเอาขึ้นมือ
สามารถ
ก็ได้
you can you can
อ่าโอเค
โอเคจากนั้นก็ ทิ้งอีสานโนซรัสครับ
จ้า
ลงพื้นเวียงสุธีรธรนี้เอฟเฟกต์เก็บครับหนึ่งสองสามใบครับ
มาแล้ว อือหือ
สับเข้า deck พลังเพิ่มหนึ่งต่อจำนวนที่สับกลับเข้าไปและจั่วหนึ่งอ่าตัวนี้พลังเจ็ดแล้ว
ครับผม
เฮ้อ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  ไหนไหนไหนขอเข้าไปกระแสกระแสสักหน่อย อ่ะแล้วก็จั่ว
จ้า
อืมอ่ะไม่พอผมยังไม่พอใจบอสเรียนครับ
คุยเล่นต่ออีก
สุธีรธรนี้
ว้าว กลับมาแล้ว
อ่าอันนี้กัน
อ่ะฮะ
อู้
ว้าวว้าวว้าว ว้าวดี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 
very good battle ดีกว่า
ครับผม
เจ็ตโจมตีใส่ซิกรุนครับ
พลังแฝง
เฮ้ยไหน
ไม่มี
คุณเป็นชาวฟลอริดาเหรอ มาจาก ยู เอส เอ อันนี้โจมตีเข้าไปทีหนึ่ง
โอ้ยตีบ้าอีกแล้วเพราะไม่นะไมเกรน
โอ้ โอเคทำอะไรได้นั่นน่ะ
อ่าใน battle phase หน้าเนี่ย เราจะได้ power หนึ่งทุกตัวถาวร
ได้เลยครับผ่าน turn
แต่ตอนนี้เนี่ยจั่วไปเดียว
อืม
แห้งแหละ
เฮ้ยถอนหายใจอะไรเยอะแยะ
เอ่อ เอางี้นะ บีม
ที่ไหน ได้เลย
ไปผ่านเลย
โอเคครับเชิญจัว
มือไปเดียวแล้วทำไงดี ไมเกรน ผ่านไปแล้ว
อืม
เลย
เยี่ยม <laughs> เยี่ยมไปเลย
ไอ้แต่คุณยังมือน้อย คุณยังไม่ชนะผมหรอกอ่ะฮะ
อ่ะเฟกครับ เปิด top ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้แค่ตัวเดียวอ่ะหยิบ
โอ้มันดีจังเลยนะครับ
อีสานโนซอรัสขึ้นมือครับ
ขึ้นมือด้วยอ่ะฮะ
เป็นมือเป็นมือ
คุณเอาโต๊ะรายการเขามาทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ <laughs> มันยังไม่มีประโยชน์ในตอนนี้มันจะมีไอ้ประโยชน์ในภายภาคหน้าค่อยว่ากัน
ได้ครับ
ผมว่า อ่ะทิ้งอีสานโนผมลงสัตยาแล้วกันเอฟเฟกต์อีสานครับ
โอเค
อืม
เฮ้ย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยชอบใจอันนี้เท่าไหร่อ๋อโอเคโอเค
ไว้ล่างดีกว่าไว้ล่าง
โอเค
battle ดีกว่าตี
โอ้ย
ห้า
โอ้ย ไม่นะโดม
อืม ผ่านไปแบบ
ผ่านเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
จั่วเข้าถึงสองใบ
ได้ได้ได้
โอ้โห ไม่นะโดมครับผม
อืม
โดมเก็บเจมเยอะ
เก็บ gem เยอะๆมี e-cycle อยู่ในหลุมด้วยนะ
ๆมีอีไซเคิล มี
มี e-cycle
มีอีไซเคิลกับมีเฟย่า
พอจำได้ อ๋อมีเฟย่าด้วยโอเค
อ่ะผมว่าผมเอาเฟย่าแล้วกัน
ได้เลย
อ่ะสถานการณ์นี้ผมต้องการเฟย่าแล้วกัน
ครับผม
อ่ะผมขาย วิไลวันแม่แบงครับ
วิไลวัน
ลงเฟย่าครับ
พอด
พอีดีเป๊ะ อ่า
โอเคเชิญเรียงเอฟเฟกต์ได้เลย
อ่ะผมขอเอาวิไลวันก่อนนะครับผมดูก่อน
ได้ได้ได้ อู้ยตายห่าแล้วกู
เอาไว้นี่แหละให้มันอยู่ใน deck ไว้ก่อน
โอเค โดนแล้ว
โอเค แล้วผมค่อยมาทำตัวของเฟย่าครับ
ครับ
เอ้ผมว่าผมเอาซิ
ออกไปสามใบ
เอาสกราวครับ
อืม
เอาของโอลุนครับแล้วก็สกราว
ครับผม อืม
โอเค โอเคละเผื่อผมจวดได้บ้านวาฮาร่า
ได้ได้ได้ หวังสูงไปเปล่า
ผม โห นี่คนเราหวังสูงสูง เราต้องไปให้ถึงรู้เปล่า
นี่ผมอย่างนี้ดีกว่า เอาไปไหนผมจะวางไว้ top
เอาใบนี้
เอาผมเอาไปนี้
อ้าว
อ่ะ
ทำไมเป็นคนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
จวบบ้านวาฮาร่าครับผม แล้วผมก็ขอ
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย มันบ้าไปแล้ว ทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยมันเป็นจริง
คนเราต้องมีศรัทธา
โอ้โห
เกิดไปเป้ากดประตูวาฮาร่าเลยไป
มันเป็นไปได้ยังไงวะโอ้โห ตายหาแล้วกูตาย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 
โอ้ขอสี่คุณ
กูสับให้เขาสเก่งเลยกูไม่น่าเล่น
เสียงเรียกวาฮาร่าก่อนขึ้นเลยครับผม
โอเคได้ครับ ไอ้เหี้ย
เอาไปผมขายนีโม่ครับขายเสียงเรียกครับผมโรงซีกรุน
โอเค ไอ้เชี่ยเล่นอะไรของกูเนี่ย
กดซีกรุนครับธรณีสูบสามใบ
ได้เลย
ถาวรอีกแล้ว
โอ้เก่งซะด้วย
โอ้ยนี่ครับอันนี้ได้กลับขึ้นมือครับผม
ได้ได้
บุตฮิวโดดจ้า
ทุกทีสิว่าทำไมมันต้องเป็นกู
โดน
อ้าว
โอ้แบทเทิลเลย
Battle Phase
อ่ะเทสซอยเอา อืมตอนนี้น้องเป็นสองเนาะ
ใช่แล้วครับสอง
อ่ะสามใส่จ้า อ่ะหกจ้าไหนดูซิคลอดอะไรออกมา
โอเคเอฟเฟกต์ครับ หนึ่ง
จิ๊บได้ไหม
สองสาม
ว้ายตัวใหญ่
ตัวนี้ต้องมา
เก่งอะ
กินาดีมิมัส
ตัวใหญ่อะ อ่ะผมสู้ไม่ได้อ่ะผมผ่านดีกว่า
ได้เลยครับ
โอเคครับ
เชื่อผมว่าไอ้หมอนี่มันโดบสเตียรอยด์แน่นอนดูขามันสิ
<laughs> เอา
ไม่ได้มีมันตัวเดียวนะ
มือสามใบ
จั่วเข้าเดิน
ไปเล่นมา
เฮ้ยบ้านะ
อะไรครับอะไรอะไร
อืมทิ้ง
เฮ้ย
ลงภูเวียง
ว้า แล้วคุณก็ได้คำตอบทุกทีสินะ
คุณได้ไปแล้ว
เออเอ้ยเอ้ยถ้าคุณไม่มีเอาออกเดี๋ยวผมว่าเนี่ยใหม่แค่นี้
ได้ได้ได้
เจอหน้าผมก็เก็บขึ้นมาใหม่แค่นี้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจั่วได้พอดแคสต์ขึ้นมือนะ
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมอยากฟังพอดแคสต์ อะไรครับ
ยากนะยากนะ
จั่วก่อนจั่วก่อน เมื่อกี้ผมสับให้คุณไปแล้วนะตามผมบ้าง เฮ้ย ไม่เร็วนี่หว่า
อ่า
แต่ก่อนอื่น battle ก่อนแล้วกัน
ครับผม เอาตีเลย
เหนื่อยใจเว้ย
สิกุลล่วงเลยจ้าครับผม
เอแปดโจมตี กะเฟย่าโจมตีโจมตีใส่ไอ้นี่เลยครับ
โอเคปรุทิวตาจ้า
โอเคพันเธอแล้วครับ
เข้าเทิร์นจั่วจ้าอู้
โอเคครับ
ประตูวาฮาร่าครับผม
ได้
อ่ากดธรณีสูบสองครับ
เก่งอีกแล้วโอ้ยเก่งชิบหายโอ้โห เขาได้อย่างนี้ทุกเทิร์นได้ยังไงกัน
เอาซีกุลกลับขึ้นมือนะครับผมอ่าเอาโอลุนก่อนกลับขึ้นมือด้วยมันเป็นค่าคอร์ส
ได้ครับ
แล้วก็สเกลครับชุบหนึ่งตัวจ้าที่ไม่ได้ชื่อ เอ่อไม่ได้ชื่อสเกลที่คอร์สไม่เกินสี่ด้วยลงมาบนบอร์ด
ได้เลยโอ้โหโคตรเหนือมนุษย์เลย <laughs> อะไรวะ
สุดยอดป่ะ
สุดยอดไปเลย
เอ้าผมไม่ต้องการโปรเด็กแล้วผมจ่ายเฟย่าครับผมจ่ายด้วยโอลุนครับผม
เสียกูอีกแล้ว
ลงซีกุล
ไม่เบื่อกันบ้างทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกทั้งวี่ทั้งวันนะฮะ
ธรณีสูบจ้าสามทีหนึ่ง
ได้ได้ได้ อุ้ย
สองสามครับผม
โอ้เขียนแบบโคตรเก่ง
เพิ่มเท่า
เก่งที่ไป
อ่านาทียบายครับธรณีสูบครับผมโดดลงบอร์ดฟรีเลย
ได้เลย
เอาแล้วผมเข้าสู่ Battle Phase ดีกว่าครับผมหกตีใส่ผู้เวียง
ไม่รอดซะแล้ว
ไม่มีงับจ้าเอาตี
โอ้ โอเค
ผมอยากได้อีก turn หนึ่ง
ว่าไงว่าไง
อ่ะแต่ขอแตะก่อนแตะทีหนึ่ง
ได้เลยครับเป็นพี่หน่วงไม่นะพี่หน่วงครับ
โอ้มือจะเป็นสี่ใบสินะ
มือจะเป็นสี่ใบถูกต้อง
ผมเอาเท่านี้ก่อน หรือเปล่า
เฮ้ยไม่งั้นมันไม่รีโซ่นะ
ผัด
อ่ะ
ผมเอาเท่านี้ก่อน
เทิร์นจั่วเทิร์นจั่ว
พอแล้วพอแล้วผมไล่ห่างเกินขอนิดนึง อื
น่าสนใจน่าสนใจ
ม ตอนนี้มือสี่ใบเนาะ
เออสี่ใบใช่
สี่ใบ เอาแล้ว
งานหนักซะแล้วสิผมนะ
เทิร์นหน้าคุณยังไม่ตายนะคุณแค่ lethal ไงแค่สาหัส ก็ไม่แย่เปล่า
แต่มันมีหลายอย่างที่ผมอยากทำมากเลยแต่มันยังทำไม่ได้
อ่า
ขอเช็คหลุมกันนะครับ
ครับผม
โอเค
อะไรดีอะไรดี
เลือกมันสำหรับพวกจน
เลือกสำหรับพวกจน
ใช่
เลือกได้ครับ
โอเค
เลือกเอาจากไหนเนี่ยเอาจากเด็ก
เอาจากเด็กแล้วกัน
อ่า
นะครับ
คุณยังจะเอาซีกุลผมออกอยู่
มันก็ต้องพยายามอยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่า ว่าไม่น่าจะใช่ซีคุณ
เอ๊ะผมกำลังดูว่าทำไมมือมันน้อยๆมันควรจะสามใบแล้วพี่หน่วงไหม
อ๋อเออเนาะ
ยังไม่ยังไม่ได้สับใช่ไหม
ยังไม่ได้สับ
อ่ะเดี๋ยวจุดนี้ไปเลย
โอเค
ได้อยู่โอเคโอเคเราเสิร์ชนะ ตะกี้ถามแล้วมันไม่ฉี่ใบเหรอ <laughs> ลืมเป็นไง
อ่ะนี่แล้วกัน
พี่หน่วง
พี่หน่วงครับ
ว้าว
พิธีกรผมสวย
โอเคแต่ถ้าคุณเล่นพี่หน่วงเนี่ยมือมันจะน้อยลงผิดปกติ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อ่า ตกลงพี่หน่วงนี่เป็นไดโนไดโนไดโนเสาร์กาฬสินธุ์
ผมว่าไม่น่าใช่คนกาฬสินธุ์กับไดโนเสาร์กาฬสินธุ์ไม่ได้อยู่ใน context เดียวกันได้อ่ะผมทิ้งลูกค้าชาบู
ครับผม ครับผม
ลงพี่หน่วงเอฟเฟกต์ของพี่หน่วงทำงาน
โอเคพี่หน่วงได้ได้โต๊ะจ้าโต๊ะอยู่หลุม
อ่ะผมจะโต๊ะอยู่ในหลุมก็ทิ้งไป
ชา
โอเคแล้วก็แปะโต๊ะเลย
คอนตักแปะฟรีเลย
แปะฟรีเลยเพราะมีพี่หน่วงอยู่บนบอร์ด
อ่าโอเค ของฟรีของฟรี
ไงล่ะ
อุ้ยอ่าเข้าสู่โอเคโต๊ะฟรี
โต๊ะฟรี
อ่า
ย่าโอเคทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เก่งจริง อ่ะ โต๊ะฟรี
อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์พี่หน่วงครับทิ้งมือหนึ่ง
ดีเกินพี่หน่วงครับผม โอ้ยคุณยังไม่ได้แจกเทคให้ผมเลย
อ๋อ
เออผมไม่มีเทคเลย
นี่โลมนุษย์
อ่าให้โลกมนุษย์กับผม
ให้โลมนุษย์
อ่า
อ่าโอเค
โอเค
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งครับจะเอามาควบคุมมาอยู่ใน
โอเคครับผมได้
รายการ
เชิญซีกุลเข้าสู่รายการ
ครับผม
โอเคครับ
ซี่คุณนี่เขาเข้ารายการมาได้ยังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เขาเขาเป็นเทพโดนโดนโกงอะไรก็ว่าไป
อ๋ออย่างนั้นนี่เองนะโอเคพี่หน่วงโจมตี
อ่า โอ้ยเฟยาตายจ้า
โอเคครับ End Phase Effect ครับ
ครับผม
พี่หน่วงควบคุมมีคนอยู่ในรายการผมได้โจทย์หนึ่ง
อ่า โอ้ยโจทย์กันเรื่อยๆแต่มือมันลบเยอะไงกว่าจะเรียกพี่โนออกมาพี่โนออกมา
ใช่ มือมันลบเยอะใช่ใช่ใช่
โอเคได้เวลาเอาคืนละ
เอาเลยมาสิ
โจทย์เข้า turn ครับผมใบเดียวจ้าโอเค
อืม
ผมกดประตูวาฮาร่าครับผม
ได้ครับ
ชุบ ชุบอ่าผมรู้ดีครับว่า
โม่เก่ง
ในหลุมผมเนี่ยยังมีซีกุลเหลืออีกใบหนึ่งเพราะผมเก็บเอาไว้สองใบในหลุมนั่นเอง
อ่านทุกเทิร์นเลย โอเค
เอากลับขึ้นมือครับ
ได้เลย
เสียงเรียกแห่งวาฮาร่าครับเอากลับขึ้นมือครับ
ได้เลย
ตัวของสเกลโดดดีไหม
ต้องโดดแล้วจังหวะนี้
จริงๆนะผมสัมผัสได้
สัมผัสได้ว่า
ผมสัมผัสได้เสียงแห่ง monster ของผมมันน่าจะอยู่ใกล้แล้ว ผมจะ save spot ไว้ตรงนึงแล้วกัน
โอเค
ผมไม่โดดสเกลครับผม
อ่า
ผมขอจ่ายตัวเสียงเรียกแห่งวาฮาร่าครับจ่ายสเกลครับจ่ายโอลุนครับผม
เอ้ย
ลงซีกุลครับผม
โอเค ได้ครับได้
กดซีกุลครับผม
อ๋อจะใช้โอเคได้ครับ
ถูกต้องครับผมผมทนสูบสามใบ มา ออกมา monster ของผมไม่ออกว่ะ
ในเยอรมันก็พอแล้ว
แต่ผมได้นายริยบาลตัวใหญ่กว่าโอลุนก็ยังดีก็ยังดีโอเคครับอันนี้บนหนึ่งถาวร
ได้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  ถือว่าอ่านเกมขาดใช้ได้อยู่
อ่าตัวใหญ่กว่าโอลุนก็ดี
อืมอืมอืม
ผมดูใต้เด็กก่อน
กูจะพูดได้
อุ้ย ยังยังปีศาจของผมยังไม่ออกมา
ยังก่อน
นี่ครับผม เอาเข้าสู่ battle เลย
อืม ได้เลยครับ
ครับผมผมซีกุลครับตีใส่พี่หน่วงครับ
ดื้อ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 งับครับ
มาแล้วเหรอ
ได้ไหม อ่ะมันบอกว่าอีกฝ่ายอวตารอีกฝ่ายโจมตีครับผมจะสอดแนมการ์ดสองใบ
ได้เลยแต่ในนั้นคุณมีไดโนหน่วงกาฬสินธุ์อยู่
ได้เลยอ่ะ ใบที่หนึ่ง
พับ
ใบที่หนึ่งก็โดนแล้ว อ่าได้ใบเดียวได้ใบเดียว
โอ้
โอเคครับอวตารที่อีกฝ่ายอีกฝ่ายโจมตีมาจะจะจะถูกทำลาย
โอ้ยจบมันก็หายการจบต่อสู้เลย
ได้หยิบการ์ด ใช่
เฮ้ยแต่ผมต้องเอาพี่หนุ่งออก
โดนโจมตีหาย
เพราะผมรู้สึกว่าพี่หนุ่งมันอันตรายครับนาริยบาลโจมตีใส่ละกัน
เอาไปเลยพี่หน่วงโจมตีใต้พี่หน่วงเอา
อ่าขอผมขออวตารคืนเลยครับ
คืนมาก่อนเลยกัน
คุณมีภูเวียงแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ว่าไง
ผมตีโต๊ะเล่น <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
ก็ได้ ทำลายข้าวของอ่ะ
ผมผ่านเลย
ผมจะฟ้อง ชัวร์หนึ่ง
ผมผ่านเลย โอ้ย
ทำไมคุณถึงชอบทำลายข้าวของจังเลยนะ ไม่ดีเลยนะ โอเคครับ
อ่า
น่ะอีสาน
คุณมี ครับผม
โนซอรัส
มีภูเวียง
ลงภูเวียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของภูเวียงอีกแล้วครับ
ครับผม ครับผม
ผมพอผมพอผมเล่นมาสักพักผมก็เริ่มคิดแล้วว่าโอเคได้
เหลือสอง
สองใบแล้วเหลือสองแล้ว
เหลือสองไปธันวาคม
ผมยังมีเวลา
มีเวลาให้เล่นภูเวียงอีกหลายรอบ
ผมยังจะเล่นต่อไป ที่ผมเบื่อประตูวาทาร่าว่ะผมผมสับให้พี่ขึ้นมือไปแล้วมันอยู่ตรงนี้มันนานเกินมาแล้ว ผมว่ามันต้องเปลี่ยน feel แล้ว
เขาเรียก เขาเรียก game sense เปล่า
เกม sense game sense อะไรแล้วจวนหนึ่งครับ
เป็นคน game sense ที่ดีไง
อ่า
คุณมีพอดแคสต์
แล้วก็อีสานโนซอรัสครับ
อ่ะครับ
อืม
พี่หน่วงคราวนี้ไม่ผมสวยละ
พี่หน่วงไม่ผมสวยอันนี้ผมธรรมดา
อ่า
ผมว่านะ วางไว้นั่นแหละ
อ่ะอุ้ยเอาพี่หน่วงเลย
เริ่มโต๊ะ การที่เหลือไปเดียว
ได้จ้าโอเค
โอเคผมให้บวกสองผมให้บวกสอง
อ้าวจริงจริง
จริงจริงจริงแล้วก็จั่วไปอาร์มอนนะขึ้นมือ
ไม่มี
เอ้ย
อามอนมาโค้งมุงครึ่งมุงครึ่งมืออะไรไม่มีเอานี่
อันนี้ครับ จั่วคนละสี่ใบแต่การที่มันก็ขี้โกงกันนะควรจะเหลือหนึ่งเลยก็ดีแล้ว
ก็เหลือหนึ่งไงอ่า
โอเคจั่วสี่ครับ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่ไงล่ะเอานี่ไป เอานี่ไปกิน
อะไรกันครับเนี่ย
ก่อนนี่แหละกระเทินเลย อ่าอันนี้เจ็ดโจมตีใส่นายนาทีบาลครับ
<coughs> โอ้ยขออภัยนะครับนาฬิวันตาย
ผ่านเธอ และ
เข้าเดินโจทย์จ้า อืม
ไหนไหนไหน
คุณทำอย่างนี้กับตัวของประตูฮัลล่าผมเหรอ ประตูฮัลล่าในเด็กผมเนี่ยหนึ่งใบ สองใบ
เชี่ย
สามใบนะ
พูดเกิดมาอย่างนี้มันต้องมีมือแน่เลย
มันก็จะเหลือประตูฮัลล่าหนึ่งใบสินะ
โอ้ อีกแล้วอ่ะ
แต่ก่อนอื่นผมล้มโต๊ะก่อนเลย
ไอ้ยาโอเค
ผมจะหาประตูผมกลับมา
ได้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 
สักครู่นี้ผมมีคอร์สบนมือผมจ่ายสักสิบเลยก็ยังได้
จ่ายสิบเลยเหรอ
ไม่มีตัวเล่น
ได้เลยนีโม่ขึ้นมือดิ
อ่า นีโม่เอ่ยแม่แบงค์เอ่ยอะไร
อันเนี้ย อันนี้แหละนีโม่อาร์มอนอาร์มอนเอออาร์มอนไหนตัวเดียวนีโม่
เอามาตัวเดียว เฮ้ย เอ้ย คุณคุณ คุณทำได้ยังไงครับ
Magic Magic
ไม่แน่ใจว่าตะกี้กล้องเห็นไหม มันคือมือเดิมเลย
ผมสับแล้วนะผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
โอ้ย
นี่มันเรียกว่ามายากลแห่งแผ่นดินใหญ่เข้าใจไหม มนตราแผ่นดินใหญ่
เออเอางี้นะคือผมก็กันได้แล้วผมต้องคัด
อืม อ่าฮะ
top ด้วยอ่ะผมวิไลวันแม่แบงครับผมลงเลย
โอเค
ลงตัวเล็กเลยวิไลวันแม่แบงครับเฮ้ย
อุ้ยของดีด้วยนะ
ผมต้องการมันผมผ่านเธอเลย
ได้เลย ผ่านเธอนะโอเคครับเทิร์นจัว
อ่า
นั้นผมนวดคุณไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ละมั้ง
อ่า
อืมเล่นอย่างประมาทอันนี้อีสานโนซอรัสลงไปเลยจิ๊บ
ครับผม จี๊บครับผม
โอเคอีสานครับเอฟเฟกต์ โอ้ยเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า
เธอได้ได้อีกจิ๊บหนึ่งตอนนี้ก็คือพลังมันจะเป็นพอดแคสต์บวกหนึ่งไดโนเสาร์ทุกตัว
ใช่แล้วก็
แล้วก็จิ๊บ
จิ๊บบวกให้อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งทุกตัว
บวกสองทุกตัวครับจิ๊บเป็นพลังสามโจมตีใส่สเกล
ว้าว สเกลตายครับผม
โอเคแล้วก็หกโจมตีใส่ไอไอเนี่ยโอลุนแล้วกัน
โอลุนตายครับผม
โอเคแล้วผมก็ผ่านเจอเลย
เข้า turn จั่วซีกุลที่รู้อยู่แล้วครับผมผมจ่ายวิไลวันแม่แบงค์กับนีโม่ครับผม
อืม อืม
ลงซีกุลครับผม
ได้เลย
วิไลวันแม่แบงค์ครับผมเปิด top deck ครับผม
อืม
โอ้ยผมชอบเอาไว้ top deck แล้วกัน
โอเคได้
อ่าผมสั่งหอนได้ถึง only one ของผมละ
เสียบไป
โอเคซีกุลก็เทคพลังครับมาหนึ่งสอง
เฮ้ยยังแค่ไหนจริง
สาม
โอ้ยเขาได้จริง
โบราณถาวร
เขาได้จริง
โอลุนครับผมเปิดขึ้นสู่มือครับผมส่วนของอามอนโดนลงสนามครับผม
โอ้โห
ทำอะไรไหมครับผม
ไม่ทำทำไม่ได้
ไม่มีประกาศโจมตีครับผม
อ่าฮะ
ซีคุณครับตีใส่จิ๊บครับผม
ไม่จิ๊บกู
อามอนหมายเลขเจ็ดโจมตีใส่ครับผม
แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อวตารของผมถูกทำลายจาก battle ริกกี้นักปลอมแปลง
ครับผม
มานี่
โอ้
มันเป็นเพื่อนผมแล้ว
เอาผ่านเธอเลย
โอเคจวกละ
ครับผม
ยืนยืน
ไม่ครับอามอน
battle ดีกว่าอามอนโจมตีใส่ซิกรุน
ครับผม โอ้ยซีคุณตาย
แล้วผมก็ผ่านเดิน
ผมยังมีหวังอยู่
หวังอะไร
ผมยังมองหาประตูฮาร่าของผมอยู่จั่วเข้าเธอสองใบ
ว่าไงครับว่ายังไง
พันเซน
โอเคเป็นจัว
ไม่ก็
ไหนผมขอดูหลุมหน่อยสิ
อะไรคุณจะดูหลุมผมทำไม
ประตูประตูมีกี่ใบแล้วหนึ่งสอง สามใบ
อ่าฮะ
เหลืออีกหนึ่งใบ
ถูกต้อง
เขาจะหยิบอะไรขึ้นมาได้คุณตามผมแล้วเนี่ยกว่าคุณจะลงซิกรุนได้แหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันใช้เวลาตั้งกี่ turn ถึงจะเท่าอามอนเนี่ยฮะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
งั้นเล่นอย่างประมาทเลยแล้วกัน
อ้าวเล่นอย่างประมาทเลยเหรอ
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเล่นอย่าง ใจเย็น ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยนี่แน่
ครับผมครับผมโอ้ยเข้าที่บ้าน โอ้
โอ้มินมี่จ๋า
ย ไม่นะมีจัง
ผ่านเถอะแล้วครับ
เข้า turn จั่วครับผมอืมไม่นะมีมีจังครับผม
ได้เลยครับห้า
ครับครับอืม
อุ้ย อีกตัวแล้วเหรอ โอ้ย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 นั่นใหญ่นั่นอย่างมัน
โอ้ ประตูนี้เป็นอวตาร
ไม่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 
ไม่ใช่เหรอ เด็กจะเอาแล้ว
คุณจะ ได้นะ อามอนหมายเลขเจ็ด
ผมจะสู้ยังไงดีเนี่ย
ทำไมมันต้องหมายเลขเจ็ดวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมมันถึงเป็นอามอนหมายเลขเจ็ดวะ
เออผมเอาเฮล่าครับผม
ได้เลย
โอ้เดี๋ยวนะเด็กผมเหลือทั้งหมดทั้งสิ้นสามใบบวกสี่เป็นเจ็ดผมเรียงได้ด้วยนี่
สามใบ ใช่แล้ว
อ่าผมเรียงได้
นี่ นะครับสมัยก่อนคุณก็เล่นไอ้นี่นี่ไอ้ Oracle Think Tank ใช่ไหม
ใช่ออราเคิลทิงแทง
นี่ไอ้ซูคุโยมิ
โอ้ โอ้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 ทำไงดีนะ ผมว่า ผมต้องทุ่ม แม่แต่ ผมเอาอาร์มอนได้มันก็ยังไงต่อ
มันจะขับเข้าใต้เด็กคุณไง
เออ โอเคผมทำงี้แล้วกัน
ได้เลยครับ
ผมจ่ายนีโม่ครับผม
นีโม
ผมจ่ายตัวของโอลุนครับผม
โอเคครับห้าซิกรูนอีกตัว
ผมเรียกตัวของเฮล่าครับผม
โอ้ โอเคเฮล่าทำอะไรได้ครับ
โอเคครับเฮล่าสั่งใช้งานครับเธอละครั้ง
อืม
จะส่ง top deck ลงหลุมกี่ใบก็ได้
เฮ้ย deck เอานะ deck เอานะเราอะ deck เอานะ
สูงสุดห้าใบแล้วจะได้พลังให้ตามจำนวนที่โม่แหละให้กับเทพโม่หนึ่งตัว
โอเค โอเคได้ครับซึ่งเฮล่าก็เป็นเทปม่วงถูกไหม
ตะกี้ ถูกต้อง
มา
ผมรู้สามตะกี้
โอเค
ใบนี้นีโม่
โอเคเดี๋ยวมันจะกลับเข้าไป
อือ ก็ต้องห้าเลยไม่งั้นผมไม่ไม่เก่งเท่าอามอน อามอนนี่ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกปลอมในโลกใบนี้อะไรอย่างนี้นะ
ไม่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 
ไม่มี <laughs> ไม่ใช่ว่ามาโผล่มาอุ๊
มันมาจากนรก
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเผ่าอะไรนะ
ไม่ได้เปลี่ยนเผ่ามันไม่ใช่แมลง
ไม่มีนะ แล้วนรกนี่ไม่แปลกปลอมเหรอในโลกใบนี้
นรกเป็นสถานที่แล้วก็เป็นผู้คน
คือพอดพอดแคสต์นี่คือเขาไม่คุยเรื่องนรกกัน
เขาไม่คุยนรกกันมันไม่ใช่พอดแคสต์เกี่ยวกับศาสนา
อ่าเขาคุย
เชิญ
เอาผมกดเฮล่าครับผม
ได้เลยครับ
ตอนนี้สุด
อืม
ก็ต้องหาใบ
ห้าใบเอาเลย
ห้าใบครับผม
นีโม่สามตัว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
โอ้นีโม่อีกตัวห้าใบ
อ่ะขาด เอ๊ะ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 เหมือนผมนับมาแล้วเอายัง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 
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
โอเค เทมอนตัวเก่งขึ้นห้าครับผมตัวของบูทฮิลโดดครับผม
ได้ครับ ได้เลย
ตัวของเสียงเรียกวาฮาร่ากลับขึ้นมือครับ
ขึ้นมือ
แล้วก็สองใบที่ลงล้มนีโมกับคาเด็กสับครับ
โอเค
เหลือสามใบ ผมจะแพ้ครั้งแรกในช่องตัวเองเหรอ เฮ้ยผมไม่เคยแพ้มาก่อนนะ
อันนี้สัตว์เนาะ
อืม สับสับเฮล่า
โอเคได้ได้ได้ คุณก็ต้องแพ้กันบ้างแหละ
อ๋อนี่มันสับพอนีโมไม่ได้สับไฮล่าอ่ะถูกแล้วถูกแล้วสับพอนีโม
อ๋อโอเคได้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 
ผมจะแพ้ครั้งแรกเหรอวะ
นี่ไงคุณไม่มีเมตตาระยะยาวแล้ว <laughs> โดน
ผมจะต้อง เล่นเต็มที่ ผมขอทิ้งหมอมาแล้วกับเสียงเรียกแห่งวาฮาร่าครับผม
โอ้ ได้เลยใครแล้วเนี่ย
เรียกซีกรุนครับผม
ได้เลย โม่เปล่า
เข้าสู่แบทไม่หมด
<laughs> โม่
เด็กเอามาดิเข้าสู่ battle เฮล่าครับโจมตีใส่
เมื่ออวตารฝ่ายตรงข้ามโจมตี ผมไม่รู้ว่าเฮล่าอร่อยไหมแต่กูงับก่อน
เฮล่าเป็นเทพเลยนะ ไดโนเสาร์จะไปกินเทพได้ยังไงมาปีนเกลียวขนาดนี้
คุณไม่ คุณไม่เคยดูอเวนเจอร์เหรอ
เฮ้ย
ไอสัตว์ชั้นต่ำข้าเป็นเทพนะข้าต้องการความเคารพอย่างนั้น
ได้ไหมผมไม่มีมือหนึ่งสองฮึบ
ได้เปล่า หนึ่ง
ฮ่าผมรอด
รอไม่ได้ รอไม่ได้
โอเคมันเจ็ดเท่า
โอเคเฮล่า
ตายคู่ตายคู่แต่ว่าอาร์มอนเมื่อโดนทำลายครับต่อเนื่องของมันครับกลับใต้เด็กแทนเติมเด็กหนึ่งใบ
อ่ะแล้วก็อาร์มอน เฮ้ยเด็กกลับมาเติมเด็กเติมเด็ก
ก็ยังดี
นี่
อ่าผมไม่มีทางเลือกแล้วผมต้องใส่สุดแล้วครับผม
ได้เลยครับ
บรูทฮิลโจมตีจ้า
โอเคไม่ทำอะไรครับ ไม่นะมอนโท
ซีกุนตีจ้า
แล้วก็มีมิจังครับ
ผมผ่าน turn เลย
โอเคครับตัวหนึ่ง
ซึ่ง ณตอนนี้ผมคำนวณมาแล้วว่า deck มันเหลือสี่
อืม
ผมจะจั่วสามเข้า turn แล้วผมต้องชนะทั้งนั้นเลยโดยไม่มีอาร์มอนด้วย
โอเคครับขั้นแรกเลยเอฟเฟกต์ของมอนโทจะชุบจิ๊บขึ้นมา
ครับผม เป็นไปไม่ได้แล้ว
<laughs> อ่ะแล้วก็มีมิจังครับเปิด top ห้าหนึ่งโอ้จิ๊บอีกตัว
มีวิจังครับ
สี่ ห้าอ่ะ วันนี้ขึ้นเลย
โอ้ยคุณจะเพิ่มจำนวนอวตารให้ผมทรมานใจเล่นสินะ
ที่เหลือเรียงใต้กอง ถูกต้องถูกต้อง คุณน่ะทำผมไปเจ็บแสบมาก
โอ้
ขั้นแรกเลยมันไม่มีประโยชน์แล้วแมงปอแจ็คน่ะอือลงไอ้นี่เลยเอฟเฟกต์ครับ
ครับผม
top ห้าสอดแนม อืม
โอ้ย
ลงมาเลยลงมาเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
คุณก็แค่อยากได้กำแพงแค่นั้นแหละไม่ให้ผมชนะไง
ไม่ผมจะโจมตีด้วยเพราะมือคุณไม่ดีแล้วแล้วคุณไม่สามารถใช้เสียงเรียกได้แล้ว
เฮ้ยจริงวะเนี่ย โอ้โห ผมไม่มีมือด้วยซ้ำ
ยังไม่พอเอาจิ๊บไปอีกตัว
ครับผม โอ้อีกจิ๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นพลังก็จะเป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามทั้งบอร์ด
<laughs> สองบวกสาม ทั้งบอร์ดถูกต้องครับนี่ผมมีลกเอียงแล้วเห็นไหม
ว้า
<laughs> นี่เมืองลกเอียงของผมหกโจมตีใส่ซิกรุนครับ
สี่กุลตายจ้า
เฮ้ยจิ๊บพลังสี่โจมตีใส่
สี่เลยเหรอไอ้เตี้ยแบบนี้นี่คือสี่
สี่เลย หนึ่งสองสามเพิ่มไปสามตัว
บุตรีตายจ้า
ไปเลยสัตยาซอสโจมตีครับ
เรียบร้อย
แล้วนายน่ะต้องตายด้วยเนื้อมือของอีสานโนซอรัน เอาไหปลาร้าให้ผัวมันไปกิน
เออเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ
แพ้ครั้งแรกเลย
ทรงพลัง สวยงามสง่างาม